สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่อยู่บางนาครับผมเราจะมาแดกก๋วยเตี๋ยวหมูกันหน่อย <laughs> Ramen เป็นอะไรวะเอราเมนเขาบอกราเมนข้อสอบอะไรไม่รู้สักอย่างอะหิวด้วยเอราเมนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าข้างในจะสอบยังไงอะไรยังไงสั่งยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับผมไป ครับผมตอนนี้เข้ามาในราเมงแล้ว ราเมนข้อสอบก็คือเราต้องแลกบัตรก่อนข้างหน้าเมื่อกี้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้นี่ครับผมมันก็จะมีเหมือนโพยบอลอะ <laughs> เหมือนโพยบอลอะอยากแดกอะไรเราก็กาไปครับไม่ยาก เชลซีลูกควบเชลซีลูกควบปกติดีกว่ามาถึงก็กาเข้าไปเราต้องแลกไอ้นี่แลกบัตรอยากแดกอะไรก็กาเข้าไปเขาบอกว่าเป็นข้อสอบเนี่ยเราต้องทำเหมือนข้อสอบจริงเลยเราต้องกา นับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 10ระดับความเผ็ดบอกเลยว่าเหมือนเดิมแสบดาก คูณ 4เอางี้ดีกว่าผมอยากเป็นโรคไตขอกินเค็มๆแล้วกัน เข้มข้นเข้มข้นเลือกระดับความมันของน้ำซุปเราต้องซ้อมเลยเผื่อเราจะต้องรีวิวน้ำมันพืชเนี่ย ของมันที่สุดอยากเป็นคอเลสเตอรอล อยากตายไวๆเลือกเครื่องเคียงได้ครับผม เนี่ย คือตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นมากแต่เปิดไปอยู่บางนานะ เอาอะไรดีเอาอะไรช่วยเลือก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเหี้ย นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาราเมงเขาจะเป็นยังไง นี่ครับเราจะได้บัตรอย่างนี้มาครับเพื่อเราจะต้องแบบรูดรูดรูดเขาบอกว่ากินแล้วต้องเสียงซูต้องดังมากไม่งั้นเหมือนไม่ให้เกียรติเวลาสั่งเสร็จครับผม เราจะกดแล้วแผ่ นั่นแน่ แล้วออกมาเป็นแบบเหมือนคนแต่งชุด AV แล้วโอ้โหโคตรฮาเลยเดี๋ยวดู หายพอได้หรอให้ อ๋อคนไทยใช่ป่ะ คนไทยใช่ป่ะเดี๋ยวรอ ตอนนี้เราได้ราเมงมาแล้วครับผมซึ่งจำไม่ได้ว่าเขียนเหี้ยอะไรบ้างแม่งกาม่วงเหมือนโพยบอลเนี่ยเข้ามาดูหน้าตา เป็นอย่างงี้ครับผมนี่พันขโมงขโมงหน่อยพี่กะเหลี่ยงวะนี่ครับนี่มีไข่ต้มสาหร่ายครับผมนี่จัมโบ้เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมราเมนกันดูนะครับราเมนข้อสอบตรงบางนานะ น่าจะเป็นไข่ญี่ปุ่น
ทำไมครับ
ก็ไม่รู้ดูมา เขาบอกว่ากินราเมงมันต้องซูดครับผมซูดทุกคำคือกินให้เสียงดังที่สุดอะขัดกับบ้านเราอะบ้านเราต้องกินเงียบๆอันนี้คือแบบต้องดังที่สุดดังเท่าที่ดังได้ เฮ้ยเรื่องแม่งขึ้นจมูกแล้วสัก เขาทำขนาดนี้ป่าวะไม่เป็นไรสู้ น้ำซุปก็ต้องแบบดังๆเลย โทษทีครับ อยากบอกว่ามันไม่เหมือนบะหมี่ไทยอ่ะมันมีอะไรบางอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่เหมือนอ่ะอร่อยดีครับผม มาลองกินได้ที่นี่ก็เปิดทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนใครหิวก็จัดกันไปหลังจากทำกิจอะไรเสร็จก็หิวๆมากินได้ตรงข้างโรงพยาบาลไทยนครินทร์ตรงนี้ก็เรียกว่า Little Walk เลยทุกอย่างมาได้ครับผม work นี้สาวแจ่มด้วยสุดตีน โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยก่อนเข้าหิวสัสๆเนี่ยตอนออกมาแม่งแบบเป็นจะตายอยากกินยาถ่ายเลยตอนเนี้ยโอ้ยตีหนึ่งตีสองกินเยอะขนาดนี้บ้าบอไปแล้วแล้วไม่แพงด้วยเมื่อกี้กามั่วเลยและอร่อยด้วยจริงๆคือไม่ต้องกาก็ได้มันจะเป็นได้แบบเหมือน original เขาแต่เรากาได้เพื่อความสนุกของเราผลสรุปคือแม่งอิ่มแบบอิ่มไปไอ้เหี้ยอิ่มแบบกินทำไมกินทำไมกินทำไมเยอะขนาดนั้นบ้าบอคอแตกบรรยากาศร้านสวยมากครับผมข้างในคือแบบได้ feel มากและหนาวมากไม่รู้จะหนาวไปไหนออกมาไข้แทบแดกอุ้ยสุดยอดวันนี้ครับผมก็ราเมนข้อสอบกับเอราเมนนะครับผมก็อร่อยดีเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนหรือกินอะไรตอนนี้เริ่มมีรายการเที่ยวมาแล้วนะก็อยากให้ไปไหนทำอะไรกินอะไรเที่ยวอะไรก็เม้นกันเข้ามาครับผมฝากติดตามกด Subscribe ด้วยเพราะว่ายอดวิวคนดูเยอะแต่ Subscribe ไม่กดกันเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวท้อเลยนะ <laughs> มาบานนี้แล้วกันสวัสดีครับผมวัชครับนะวัชครับซายโยนาระ